สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงผมต้องการที่จะขายรถซื้อมาได้สองปีแล้วนะครับ แต่ใช้ไป สองพันห้าร้อย โลเท่านั้นเอง ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาในเพจซินแสตระกูลซุนนะครับ ผมต้องการขายแล้วก็ราคาคุยกันได้นะครับ ทักเข้ามาถ้าสนใจจะใช้ ตอนนี้ M Slash เนี่ยราคามันก็ เก้าหมื่น กว่าแล้วนะครับ ก็ถ้าคิดว่าอยากได้รถสภาพใหม่ ตอนนี้วิ่งไป สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็อาจจะมีวิ่งเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเพื่อให้แบตมันทำงาน แต่จริงๆเนี่ยตอนนี้ผมใช้ Yamaha Aerox อยู่ เพราะว่ามันมีกล่องเก็บของที่ผมไม่สะดวกในการใช้ M Slash ก็เพราะว่ามันเป็นรถใช้คลัตช์แล้วก็มันเวลาซื้อของเนี่ยมันต้องเอาของมาคล้องกับแฮนด์ แล้วก็มันก็มีปีกออกข้างๆ มันก็ไปดันของนะครับ ออกรถขับรถออกจากบ้านส่วนใหญ่ไม่ใช้รถยนต์ก็ใช้ Aerox ซะส่วนใหญ่ ก็เลยกลายเป็นว่า M Slash นี่จอด ใช้มาสองปี ก็วิ่งไปแค่ สองพันสี่ร้อย กว่าโลเท่านั้นเอง เรื่องที่ผมจะพูดคุยในวันนี้เนี่ยก็คือการทำความเข้าใจในตัวคล็อปนะครับ จากที่ผมเฝ้าดูแล้วก็ดูในเชิงวิเคราะห์มากๆเนี่ย ผมก็มองเห็นว่าคล็อปเนี่ยมีลักษณะพิเศษที่เป็นที่สังเกตได้ ในสไตล์การทำทีมของคล็อปเนี่ย เมื่อย้อนกลับไปดูตั้งแต่สมัยที่คุมไมน์นะครับ คุมไมน์นี่เป็นลักษณะจับพลัดจับผลู เพราะว่าวูกังแฟรงค์เนี่ยลาออกหลังจากทำทีมมาระยะหนึ่ง ก็เลยประธานสโมสรก็ยัดตำแหน่งนี้เนี่ยให้กับเจอร์เกน คล็อป เจอร์เกน คล็อปก็เป็นคนที่มองการไกลถึงตรงนั้นเนี่ยไม่มีความว่ากลัวอยู่ในใจ ก็มองว่ามันเป็นโอกาส สถานการณ์ที่ถูกบังคับในวันนั้นเนี่ยเจอร์เกน คล็อปก็คุมทีมแล้วก็พาทีมมาเนี่ยก้าวขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอย่างบุนเดสลีกาแล้วก็อยู่บุนเดสลีกาถึงสามซีซั่นก็เคยพาทีมขึ้นมาอยู่ในระดับอันดับห้าด้วยซ้ำไปในบุนเดสลีกาจากนั้นดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เข้าไปทาบทามแล้วก็ไปติดต่อให้คล็อปมาคุมทีมดอร์ทมุนด์ซึ่งตอนนั้นสภาวะของทีมดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่นะครับ อันดับในลีกเนี่ยจากที่เคยได้แชมป์เนี่ยก็ขึ้นมาไม่เคยเกินอันดับเจ็ดเลย สถานะการเงินนี่ก็อยู่ในสภาพที่ใกล้จะพังเต็มทนแล้วนะครับ จะถูกยึดสนามขายทอดตลาดเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ สถานการณ์ก็คล้ายๆกับทีมเรานั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปเล่ารายละเอียดตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ คล็อปตัดสินใจเข้ามาคุมทีมดอร์ทมุนด์สิ่งหนึ่งที่คล็อปเข้ามาวางแผนก็คือ เข้ามาเพื่อสร้างทีมระยะยาว เพราะฉะนั้นนักเตะที่อายุเยอะและพัฒนาต่อไม่ได้ แล้วดูถ้าจะเป็นคนที่มีอีโก้หรือมีความคิดว่าตัวเองเจ๋งแล้วเนี่ยไม่พร้อมที่จะทำตามคำสั่งแบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ยคล็อปก็ปล่อยตัวไปหมด แล้วก็คล็อปก็ดึงเด็กๆขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่ประมาณนี้นะครับ ดึงเข้ามา ถ้ามาดูสโมสร liverpool เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าคล็อปเนี่ยจะดึงตัวนักเตะที่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า จะมีบางคนในทะลุเกิน ยี่สิบห้า มันต้องเจ๋งจริงๆนะครับ นักเตะเก่าที่เอาไว้เนี่ยก็ต้องเป็นนักเตะระดับพรีเมียมจริงๆ คำว่าพรีเมียมในที่นี้ก็คือเป็นมืออาชีพมีทัศนคติเป็นเลิศจริงๆถึงจะเก็บไว้ อย่างเฮนโด อย่างมิลเนอร์อย่างเงี้ยนะครับ ใครมองว่าแก่คล็อปไม่สน และณวันนี้เราก็พบว่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ยคือผู้เล่นที่ฟิตที่สุดในสนาม แม้ว่าอายุเยอะที่สุดตอนนี้นะครับ แล้วก็เฮนโดเนี่ยจากที่เราบ่นๆหลังจากที่เฮนโดปรับมาเล่น box to box ก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นตำแหน่งเบอร์หกเราก็บ่นเหลือเกินว่าเล่นอาแปะเล่นบอลง่ายพยายามกระจายบอลแล้วก็ลงไปช่วยแนวรับ แต่ตอนนี้มีฟาบินโยลงไปเล่นในตำแหน่งนั้นแทนเนี่ยเฮนโดก็ขยับขึ้นมาเล่น box to box มิติการเล่นของ liverpool ก็เปลี่ยนไปนะครับ การสร้างทีมระยะยาวคือแนวทางของคล็อปแต่จะทำแบบตอนสมัยอยู่ดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยดึงแต่ละตัวเนี่ยอายุ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ต้นๆนะครับสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เท่านั้นเอง แต่ ใน ระดับ พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากกว่านั้น แล้วก็ ผู้เล่น โดดเด่นเนี่ยในเยอรมันในสมัยก่อนเนี่ย มันมีผู้เล่นอายุน้อยๆที่โดดเด่นเนี่ยเยอะเดี๋ยวนี้เนี่ย พอจะมีฟอร์มดีสักหน่อยหนึ่งเนี่ย แมวมองทั้งสมัครเล่นทั้งมืออาชีพเนี่ยก็เข้าไปลุมจ้องกันจนกระทั่งราคาผู้เล่นเนี่ย มันจับต้องไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ราคาดาวรุ่งอีกแล้วเพราะสมัยที่คล็อป ตกลงเข้าไปคุมทีมดอร์ทมุนด์เนี่ยในปี สองพันแปด นะครับก็คือคุมทีมซีซั่นแรกก็คือ สองพันแปด สองพันเก้า นะครับแล้วก็ สองพันเก้า สองพันสิบ สองซีซั่นเนี่ยยังไม่ได้แชมป์แล้วก็มาได้แชมป์ในซีซั่นที่สามเดี๋ยวไปเล่ารายละเอียดในเรื่องนี้นะครับดังนั้น การสร้างทีมระยะยาวของคล็อปพอเป็น พรีเมียร์ลีกโมเดลเนี่ยคล็อปก็ปรับปรุงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับก็คือขยับอายุขึ้นมาอยู่ไม่เกิน ยี่สิบห้า มีที่ซื้อมาแล้วอายุเกินจริงๆมันต้องเจ๋งแบบสุดๆอย่างกรณีของฟันไดนะครับซื้อมาเนี่ยฟันไดอายุยี่สิบหกแล้วนะครับ ตอนนี้ฟันไดก็เป็นผู้เล่นที่เป็นเสาหลัก เป็นผู้เล่นว่าที่ พี เอฟ เอ นะครับ และ สไตล์การดึงนักเตะที่ดีจริงเนี่ยราคาสูงคล็อปก็กล้าซื้อ ก็มามีการปรับเปลี่ยนในสมัยที่คุม liverpool นี่แหละนะครับ <coughs> สมัยคุมดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่มีนักเตะที่ซื้อแบบแพงมากๆเป็นสถิติเลยนะครับ ถัดมานะครับก็คือการยอมเสียเวลาศึกษานาน ดีกว่าจ่ายเงินแบบมั่วๆนักเตะในยุคคล็อปในยุคนี้เนี่ยสังเกตว่าการ scout นักเตะเราเนี่ยจะมีการตามนักเตะได้ข้อมูลมาเสร็จคัดกรองเสร็จตาม scout ตามเฝ้าดูเนี่ย สิบห้าครั้งยังไม่ซื้ออยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เกมในการเฝ้าดูเก็บรายละเอียดรอบข้างทั้งไปสอบถาม กับเพื่อนร่วมทีมในสนาม เพื่อนบ้านเพื่อนในละแวกนั้นคนในละแวกนั้นที่เคยคบหานักเตะเหล่านั้นเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องทัศนคติ เรื่องบุคลิกภาพ ทุกอย่างผ่านฝีเท้าได้ ก็ถึงจะมีการเข้าไปทาบทามนะครับ อย่างกรณีเข้าไปซื้อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ราคาถูกโกงดีดเข้าไปเท่าไหร่ก็ยอมซื้อนะครับ แล้วก็ซื้อมาในราคาที่คิดว่าน่าจะแพงแล้วล่ะเกือบสี่สิบล้าน แต่ในที่สุด โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ยิงจนกระทั่งมีชื่อเข้าไปลุ้นบัลลงดอร์ได้ ยิงจนกระทั่งสร้างสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีก ยิงจนกระทั่งสร้างสถิติในสโมสร liverpool แต่เซียนหน้าจอเซียนคีย์บอร์ดหลายๆคนก็ยังอยากให้ขายอยู่นะครับ ผมก็ว่าถ้าพวกนี้ไปคุมทีมคงจะสนุกพิลึกนะครับ ถัดมานะครับเรื่องที่สามเนี่ย การทำงานกับทีมเนี่ยต้องทำงานด้วยใจ การสร้างความสัมพันธ์ การความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะต่อนักเตะ มีการจับคู่นักเตะแต่ละคนเราก็จะเห็นโจโกเมสกระหนุงกระหนิงกับฟันไดเราก็จะเห็นล็อบเดนกระหนุงกระหนิงกับโมซาร่าเราก็จะเห็นซาดิโอมาเน่กระหนุงกระหนิงกับเนบิกีต้าเราก็เห็นอดัมลาลาน่ากระหนุงกระหนิงกับเฮนโด บรรยากาศของทั้งทีมโดยเฉพาะเกมล่าสุดเห็นได้ชัดว่าเวลาทีมยิงประตูได้เนี่ยอารมณ์ร่วมบรรยากาศที่นักเตะนี่วิ่งเข้ามาแสดงความยินดีเนี่ยเราดูเห็นได้ชัดเลยว่าความกลมเกลียวในทีมเนี่ยมันสุดยอดมาก บรรยากาศที่นักเตะที่มีต่อโค้ชโค้ชที่เข้าไปคุมการฝึกซ้อมเนี่ยทุกรายละเอียดครอบใส่ใจหมด ไม่ให้มีปัญหาพิพาทกันเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็โค้ชก็พยายามหาวิธีการฝึกซ้อมที่สนุกสนานมาให้นักเตะเล่น นักเตะกับสตาฟกิจกรรมที่สโมสร liverpool เนี่ยจัดขึ้นมาให้นักเตะที่เล่นแพ้ในเกมที่แบ่งข้างเตะแล้วก็ไปทำอาหารให้เพื่อนๆกินโดยที่มีฝ่ายโภชนาการเป็นคนคอยกำกับว่าจะต้องทำอะไรบ้างพวกนี้ก็ไปใส่ชุดกันเปื้อนแล้วก็ช่วยกันทำทุกคนน่าจะผ่านตาไปแล้วแหละนะครับแล้วก็ระหว่างทีมผู้เล่นสตาฟทั้งหลายกับบรรดาแฟนบอลจะไม่ให้มีปัญหาที่มันเป็นประเด็นที่จะถูกเอามาโจมตีเด็ดขาดจะสังเกตเห็นว่าสโมสร liverpool เนี่ยเป็นสโมสรต้นๆเลยที่นักเตะเนี่ยถอดเสื้อให้เหล่าแฟนๆที่เขียนป้ายขึ้นมาขอเสื้อเนี่ยกันเยอะเลยนะครับล่าสุดก็จะเป็นเจ้าร็อบโบนะครับวิ่งถอดเสื้อไปให้เด็กที่ขอเสื้ออยู่ข้างสนามบรรยากาศแบบนี้นะครับสีสันแบบนี้มันเลยทำให้เชียร์ก็ไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังก็คือรักก็รักทั้งทีมนะครับและการที่ได้นักเตะใหม่ๆเข้ามาก็ได้ด้วยวิธีการการสร้างบรรยากาศแบบนี้แหละสีสันและบรรยากาศในสโมสรเนี่ยมันดึงดูดนักเตะแล้วก็ผลงานมาอยู่กับ liverpool เนี่ยล่าสุดทีม liverpool ก็พาทีมเข้าไปถึงนัดชิงที่เคียฟได้และ ซีซั่นนี้เนี่ยก็พามาถึงรอบ แปด ทีมแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศรอผ่านปอโต้ไปได้นะครับ ถ้าเกม ที่ไปเยือนปอโต้เนี่ยไม่แพ้หรือแพ้แค่ลูกเดียว liverpool ก็เข้ารอบไปหรือแพ้สองลูกแต่ liverpool เนี่ยได้สกอร์คืนมาสักลูกหนึ่งขึ้นไปนะครับ liverpool ก็ยังเข้ารอบอยู่ดีฉะนั้นโอกาสเข้ารอบของ liverpool เนี่ยมากกว่าทุกทีมใน ยู ซี แอล โดยเฉพาะที่จะเตะในรอบแปดทีมเลขสองนี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่ สร้างความกลมเกลียวก็คือสร้างบรรยากาศสร้างกิจกรรมสนุกสนานให้กับ เหล่านักเตะแล้วก็บรรยากาศร่วมระหว่าง นักเตะกับสตาฟนักเตะกับโค้ชนักเตะ และสตาฟและก็เหล่าบรรดากองเชียร์ คล็อปทำงานด้วยการ ให้เกียรติและเข้าใจ อย่างในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงที่ท้ายๆเนี่ยรู้แล้วว่า เอมเรชานเนี่ยจะไปแน่ แต่คล็อปเนี่ย ไม่มีท่าทีที่ไม่เป็นมืออาชีพเลยไม่มีการดองชาน คือเจ็บ ถึงไม่ได้ลง คล็อปให้นักเตะเนี่ยแสดงผลงานถ้าคุณดีจริงเนี่ยคุณก็ได้ลงสนามนะครับไม่สนว่าคุณจะอยู่ต่อในสโมสรหรือไม่อยู่ต่อ คล็อปให้ใจนักเตะ อย่างในกรณีอดัมลาลาน่าพวกเราก็ยี้กันแทบตายนะครับ แต่ในที่สุดคล็อปก็ส่งลงในเกมนั้นแล้วก็อดัมลาลาน่าก็คือ key man ที่ทำให้ทีมชนะในเกมนั้น การได้ใจแล้วก็การที่ ให้เกียรติการทำงานแบบมืออาชีพ ไม่เอาอารมณ์ไม่เอาความรู้สึกเข้ามาปะปน ยกเว้นนักเตะมันมีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยซึ่งมันก็มีมามาดูซาโก้ที่เราเห็น หรือนักเตะที่ มันเล่นไม่เข้ากับแนวของ liverpool จริงๆในกรณีของเบนเตเก้ก็เล่นไม่เข้ากับสไตล์ของทีม liverpool ในยุคปัจจุบันนี้ นะครับและความสัมพันธ์ของนักเตะ เราก็เฝ้ามโนว่านักเตะมันไม่ถูกกันหรือเปล่าอย่างกรณีมาเน่กับซาร่าเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยคล็อปไม่ให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับมาเน่ซาร่าฟีมิโน่เนี่ยทั้งสามตัวนี้กลมเกลียวกันมากเพียงแต่ว่าอุปนิสัยส่วนตัวของมาเน่เนี่ยเป็นคนจริงจังแล้วก็ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร เดทดูเนี่ยแกจะเอ็นดูเนบี้กีต้ามากกว่าคนอื่นเขาหน่อยนึง ก็ดูแล้วเนี่ย มีมาเน่นี่แหละที่ยอมคลุกคลีกับเนบี้กีต้ามากกว่าคนอื่นเขา มาเน่เนี่ยเกมก็ไม่เล่นการออกไปสังสรรค์เฮฮาอะไรก็แทบจะไม่ไปเลยถ้าไม่ใช่กิจกรรมภาพรวม ที่จะต้องไป บรรยากาศแบบนี้นะครับ คนที่อยู่ไม่ได้จริงก็คือมีปัญหาเพราะสไตล์มันไปไม่ได้จริงมันพัฒนาต่อไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาเรื่องวินัยอย่างมามาดูซาโก้ ความสนุกสนานความเป็นกันเองนะครับ คล็อปจะเป็นคนที่เป็นกันเองกับนักเตะมากๆแล้วก็จะเห็นชัดได้ว่าคล็อปเนี่ยเวลา เกมจบคล็อปจะเดินเข้าไปกอดทั้งนักเตะฝ่ายตัวเองและฝ่ายตรงข้ามนักเตะฝ่ายตรงข้ามคนไหนโดนกอดเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะโดนแกป้ายน้ำมันพรายเข้าไปแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกดึงเข้ามาสู่ liverpool liverpool เล่นไปนะครับก็แกก็เข้าไปกอดแล้วก็ไปพูดคุยแกเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ สื่อได้ดีมากๆคนที่ให้สัมภาษณ์สื่อได้ดีมากสุดๆเลยอีกคนหนึ่งก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลา การให้เกียรติคนอื่นนะครับแล้วก็เคารพคนอื่น มุมมองคนอื่นอาจจะแตกต่างแต่เขาไม่ผิดนะครับแล้วก็คล็อป ก็เป็นแบบอย่างที่ดี ที่สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยการที่คุณเคารพในตัวผู้อื่นเนี่ยมันก็ทำให้คนอื่นเคารพตัวเองแต่คล็อปก็รู้จักรักษาระยะห่างไม่ทำตัวสนิทสนมกับนักเตะจนกระทั่งนักเตะเนี่ย ลามปามขึ้นมาได้แต่อบอุ่นเป็นกันเองแล้วก็มีเรื่องอะไรเนี่ยเข้ามาคุยกับผมได้ แต่เป็นคนจริงจังมากๆเวลาทำงานก็ต้องจริงจังสุดๆนะครับ นักเตะ ที่คล็อปเล็งก็จะเลือกนักเตะที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับสามารถเล่นได้หลากหลายเล่นโดยเฉพาะ นักเตะในแดนกลางเนี่ยจะต้องมีความอเนกประสงค์เยอะนะครับแต่เมื่อมองเนี่ยเราไปเห็นเลยว่านักเตะอเนกประสงค์ของ liverpool มีใครบ้าง ก็ไล่ไปเลยนะครับอ่าตั้งแต่เซนเตอร์ฮาล์ฟเล่นแบ็กได้อย่าง เจ้าโจโกเมสนะครับเล่นแบ็กขวาได้แต่หลายๆคนก็หวาดผวาเหลือเกินเวลาโจโกเมสจะมาเล่นแบ็กขวาเอามิลเนอร์ไปเล่นดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะครับมิลเนอร์ก็เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางได้ทุกตำแหน่งตัวริมเส้นได้ทุกตำแหน่งหน้าเป้าก็เคยเล่นนะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ยังไม่เคยแล้วก็ผู้รักษาประตูยังไม่เคยมีโอกาสเนี่ยคล็อปน่าลองเหมือนกันนะ ทางเฮนโดเองเนี่ยก็เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้ทุกตำแหน่งนะครับหรือไปเล่นในแดนหน้าเนี่ย ในสามตัวหน้าเนี่ยเล่นตัวด้านข้างก็สามารถเล่นได้นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยเราเห็นฟอร์มเฮนโดเนี่ยสองเกมล่าสุดเล่น box to box เนี่ยมิติของ liverpool เนี่ยกลายเป็นอาวุธใหม่ของ liverpool ไปแล้วนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับอย่างมิลเนอร์ไวนาดุมไวนาดุมเองเนี่ยก็เล่น box to box ได้เล่น holding ได้นะครับหรือเล่นในลักษณะตามประกบคู่ต่อสู้ก็ทำได้ ฟาบินโญ่นะครับก็เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟได้เล่นตำแหน่งหมายเลขหกได้ตำแหน่งหมายเลขแปดได้ เล่นแบ็คขวาได้นะครับ นักเตะ ที่ดึงเข้ามาเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้ฟีมิโน่เนี่ยเล่นได้แต่แดนกลางทุกตำแหน่งเล่นแม้กระทั่งแบ็คก็เล่นได้เพราะในสมัยแรกๆของฟีมิโน่เนี่ยก็เล่นแบ็คมาก่อนนะครับณวันนี้ก็มาเล่น false nine แล้วก็เป็น false nine ที่ เล่นแล้วคู่ต่อสู้ปวดหัวมากนะครับเพราะเคลื่อนที่ ป่วนไปหมดนะครับแล้วก็ฉลาดเล่น ซาดิโอมาเน่ จากที่เล่น แนวรุกริมเส้นฝั่งขวา ปัจจุบันไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายบางเกมก็ไปเล่นหน้าเป้า บางเกมก็ลงไปเล่นในลักษณะจอมทัพก็คือพาบอลขึ้นมาจากแนวรับในเกมที่ต้องการที่ต้องลงไปช่วยเกมรับก็สามารถลงไปซ้อน แบ็กซ้ายได้ดีทำให้เจ้าทำให้เจ้าร็อบโบเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ฟอร์มของเจ้าร็อบโบเนี่ยก็กระฉูดเหลือเกินนักเตะที่ซื้อมาแค่แปดล้านปอนด์ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือโมซาร่าถูก modify จากนักเตะที่เล่นริมเส้นอย่างเดียวในสมัยยูโรมาปัจจุบันนี้โมซาร่าเนี่ยมีความหลากหลายเล่นแดนกลางได้ลงไปช่วยเกมรับได้ ขึ้นเกมริมเส้นฝั่งขวาได้ฝั่งซ้าย ก็ยังสามารถขึ้นเกมได้แต่ โมซาร่าเนี่ยจะอันตรายมากที่สุดก็คือขึ้นเกมฝั่งขวาหรือบีบเข้ามาค่อนข้างกลางสนามสักนิดนึง นักเตะที่ เข้าสเปคของเจอร์เก้น คล็อปก็คือต้องเป็นนักเตะอเนกประสงค์นี่แหละครับแล้วก็ คล็อปเป็นคนที่ คิดก่อนจ่ายนะครับ ยอมเสียเวลาศึกษาให้นานนะครับ แล้วค่อยจ่าย อย่างกรณีฟานไดเนี่ยศึกษามาอยู่สองซีซั่นเต็มๆในกรณีที่เจอกับคู่ต่อสู้เนี่ยคล็อปก็จะ scout คู่ต่อสู้ตลอดแล้วก็ไปดูว่าเพื่อจะหาจุดอ่อนว่าผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามเนี่ยแต่ละคนมีจุดอ่อนอะไรจึงไปติดใจกับฟานไดแล้วก็ยอมจ่ายในราคาที่เป็นสถิติก็คือเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์หรือ แปดสิบสี่จุดหก ล้านยูโรเนี่ยนะครับเพื่อให้ได้ฟานไดเข้ามาคุมณตอนนี้เนี่ยสถิติเสียประตูของ liverpool เนี่ยเป็นทีมที่เสีย ประตูเนี่ยน้อยที่สุด ใน premier league นะครับแล้วก็คลีนชีทเยอะที่สุดใน พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จากทีมที่เสียประตูเยอะนะครับ และโดยเฉพาะลูก set piece เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเจอลูก set piece เนี่ยเหมือนเจอลูกโทษเลยลูกโทษที่จุดนะครับปัจจุบันนี้ลูก set piece เนี่ยแทบจะไม่ระแคะระคาย liverpool เลยด้วยซ้ำไป liverpool ซะอีกเป็นทีมที่มีสถิติลูก set piece เยอะที่สุด ทำประตูคู่ต่อสู้ในลูก set piece เยอะที่สุด แบ็กสองข้างมีส่วนร่วมกับเกมรุกมีส่วนร่วมกับสกอร์เยอะที่สุดนะครับทั้ง key pass แล้วก็การเปิดเป็นลูก assist คล็อปเป็นคนที่เชื่อมั่นในแนวทางตัวเองแต่ก็ยอมปรับปรุงแนวทางถ้ามันจำเป็นนะครับในกรณีที่คล็อปเนี่ยจัดระบบ สี่ สาม สาม มาวางจนกระทั่งนักเตะเนี่ยเข้าใจแล้วพอได้นักเตะใหม่มาแล้วมันยังปรับตัวไม่ได้คล็อป ก็ยอมเพื่อที่จะให้นักเตะใหม่เนี่ยมีโอกาสได้ลงสนามแล้วก็ได้ปรับตัวให้เข้ากับจังหวะการเล่นในสนามจริง ก็ปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแล้วก็ การเล่นในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ฟาบินโญ่เนี่ย สามารถโชว์ฟอร์มได้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นมาจนกระทั่งมาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ได้แบบสบายๆแล้วตอนนี้ แกนสำคัญตอนนี้เนี่ยก็สามารถพูดได้เลยว่าจิ้มใครก็ได้ระหว่างเฮนโดฟาบินโญ่ไวนาดุมมิลเนอร์เนี่ย ทั้งสี่ตัวนี้เนี่ย เอาชุดจัดชุดเข้ามายังไงเนี่ย ก็ไม่ทำให้กองเชียร์เนี่ยว่าบิวในใจนะครับเนบิเกต้าเนี่ยกำลังจะขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้ว ก็เพราะ ความยืดหยุ่นที่คล็อปมีนั่นแหละนะครับ และ ความยืดหยุ่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าจำเป็นจ่ายสูงก็ยอมซื้อใช้คำว่าจ่ายสูงนะครับไม่ได้เรียกว่าแพง ถ้าใครบอกว่าฟานไดแพงตอนนี้เนี่ยกรุณาไปทบทวนความคิดของตัวเองใหม่ครั้งหนึ่งแล้วกัน นี่คือสิ่งที่คล็อป ทำอยู่แล้วก็ การบริหารจัดการที่คล็อปทำอยู่ นี่คือสิ่งที่คล็อปป์ นำมาใช้แล้วก็ยกระดับทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็เพิ่มบางส่วนเข้ามา ในยุคที่มาคุม liverpool เนี่ยเพราะว่างานมันยากขึ้นเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายในการสร้างทีมเนี่ยมันก็สูงขึ้น วิธีการบริหารจัดการนี่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป มากมายคล็อปป์ ก็มีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงคล็อปป์เป็นคนที่ฉลาด ใจกว้างแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศบริหารจัดการ man managing เนี่ยสุดยอดจริงๆ ผมว่าเราสามารถเรียนรู้จากคล็อปป์ได้นะครับหนึ่ง ในการ เรียนรู้จากคล็อปป์ก็คือก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย ศึกษาให้ดีซะก่อนอย่างกรณีการคัดผู้เล่นเนี่ยสเกลอยู่นานนะครับละเอียดมากแล้วราคาขนาดไหนเนี่ย ก็ยอมซื้อเพราะมองแล้วว่าจะใช้ประโยชน์ยังไงนะครับและจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนมันมีผิดเป้าไหมมีอย่างคาริอุสแต่ คาริอุสเนี่ยมันเป็นกรณีเรื่องทัศนคติส่วนตัวของนักเตะแต่ดูจากแววตอนสมัยอยู่ ในบุนเดสลีกาเนี่ยก็เป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มจนได้เป็นนักเตะ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ เป็นรองแค่ มือหนึ่งของทีมชาติเยอรมันเท่านั้นเองเราสามารถเรียนรู้จากคล็อปป์ได้แล้วก็ คิด เวลาคุณคิด คุณยังไม่ต้องจ่ายเงินนะครับถ้าคุณคิดน้อย เมื่อคุณจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยการที่จะให้ได้เงินคืนเนี่ยมันก็ไม่ง่าย นี่แหละครับสิ่งที่เราเรียนรู้จากคล็อปป์ได้แล้วก็สิ่งที่คล็อปป์ใช้กับ สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ใช้กับสโมสร liverpool โดยมีบางอย่างเนี่ยมีการเพิ่มเติม เปลี่ยนรายละเอียดแต่แนวทางก็คล้ายๆเดิมครับสวัสดีครับ